สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบจองคิวออนไลน์นะครับสำหรับอันนี้นะครับเป็นการจองคิวทำหรือต่อใบขับขี่นะครับ เดี๋ยวจะแสดงให้ดูเลยนะกันนะครับ ว่าระบบทำงานยังไงนะครับ โดยหน้านี้เป็นหน้า Index นะครับ เป็นหน้าแรกนะครับ หน้าแรกจะเป็นหน้าจองเลยนะครับ สามารถเข้ามาจองได้เลยนะครับ เลือกวันเลือกเวลาจองได้เลยนะครับ เลือกประเภทนะครับ ที่เราจะทำการจองเข้ามานะครับ หรือว่าเป็นเรื่องนะครับ เรื่องที่เราจะจอง คราวนี้นะครับ ก่อนที่เราจะทำการใช้งานเนี่ย ก็ต้องไปทำงานที่หลังบ้านก่อนนะครับ ก็คือไปที่แอดมินนะครับ มาตั้งค่าทั้งหมดก่อนนะครับ ก่อนจะใช้งานจริง คราวนี้การเข้าแอดมินนะครับ ก็อยู่บนขวามือบนนะครับ เข้าใช้งานผู้ดูแล ก็ใส่ password ไปครับ ก็แอดมินหนึ่งสองสาม password หนึ่งสองสาม ก็จะแก้เองเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็มาแก้ตรงนี้ได้นะครับ ที่โปรไฟล์นะครับ มาตั้งรหัสผ่านใหม่ มาเพิ่มแอดมินนะครับ ก็ผู้ใช้งานครับ มาเพิ่มได้ครับ ลบทิ้งได้ เห็นไหมครับ ลบทิ้งได้ ก็จะเพิ่มก็ได้นะฮะเดี๋ยวเพิ่มให้ดูแล้วกันครับ นายสนุก พี ห้า นะครับ อันนี้เพิ่มแอดมินนะครับ รหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วกัน ง่ายๆ โอเค เห็นไหมครับ ก็กดเพิ่มได้ครับ แอดมิน ต่อมาครับ ก็มาตั้งค่าครับ ตั้งค่าหน้าเว็บ เห็นไหมครับ จองคิวทำต่อใบขับขี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมเราก็สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้นะฮะ เปลี่ยนจากหลังบ้านได้เลย ไม่ต้องมานั่งแก้ที่โค้ดนะครับ เขียนว่าระบบจองคิวต่อทำใบขับขี่ อย่างเงี้ย สามารถติดตามข้อมูลการจองได้ที่ Line ไอ ดี แอด หรือ Facebook อะไรเงี้ย เราก็เปลี่ยนได้ครับ สี่ห้าหก อัปเดตเมื่อไหร่ ประเภทอะไรเงี้ยครับ กดบันทึก หน้าบ้านก็จะเปลี่ยนให้ครับ เห็นไหม เปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้ว ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลการจองครับ ทั้งหมด ก็จะไม่มีการจองนะครับ อะไรเข้ามา ประเภทนะครับ เราสามารถตั้งประเภทได้ครับ ใบขับขี่แบบไหนนะครับ จะลบทิ้งหรือแก้ไขหรือว่าเพิ่มใหม่ก็ได้ครับ เราก็สามารถมาตั้งได้ตรงนี้ได้เลย สมมติว่าเราจะเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่ะ ผมกดเพิ่มเข้าไปนะครับ ใบอนุญาตนะครับ อนุญาต ขับขี่สามล้อ กดบันทึก เห็นไหมครับก็ขึ้นมา ตรงที่หน้าบ้านครับ refresh ทีนึงนะครับเห็นไหมครับมันก็จะขึ้นมา เนี่ยขึ้นมาเห็นไหมครับ คราวนี้ มาใส่วันที่ครับวันที่อ่ะสมมติว่าลบทิ้งไปนะครับ ไม่มีเลยลบทิ้งหมดเลย นะครับว่างเปล่า เราก็มาเพิ่มวันที่ก่อนครับเวลาทำงานเนี่ยเราก็มาเพิ่มวันที่ก่อนว่า จะมีคิววันไหนบ้างนะครับก็กดคลิกตรงนี้ครับตรงปฏิทินตรงนี้ครับ สมมติว่ามีวัน เนี่ยวันนี้วันที่ยี่สิบสองใช่ไหมตุลาครับมีคิววันนี้อ่ะ มีวันนี้ให้จองได้วันที่ยี่สิบสอง แล้วก็มีวันที่ มีเสาร์อาทิตย์ด้วยอ่ะมียี่สิบสามมีสองวันนะ สมมติว่าวันที่ยี่สิบสามนะครับ นี่นี่นี่ครับตั้งเวลา นะครับวันเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้ก็มาตั้งเวลา ก็มาเพิ่มข้อมูลครับ มีเวลาไหนบ้างอาจจะมีเก้าโมงนะครับที่เราให้จองก็มีเก้าโมงกับบ่ายโมงสองเวลา นะครับเราอยากจะให้มันมีเวลาไหนบ้างแล้วก็เพิ่มเข้าไปได้เลยครับ นะมาเพิ่มเมื่อไหร่ก็ได้นะเพิ่มมาได้เลย เสร็จแล้วมาตั้งรอบเวลานะครับ เราจะมีรอบไหนบ้างนะครับ เช่นวันที่ยี่สิบสองเนี่ยมีสองรอบ มีรอบเช้า รอบเช้ารับสองคน นะให้แค่สอง สองคิว เราก็เพิ่ม วันที่ยี่สิบสองช่วงบ่าย ช่วงบ่ายก็ให้อีกสองคิว นี่ประมาณนี้ครับเห็นไหม มันก็จะมีจำนวนแล้วก็คงเหลือ ต่อมาวันที่ยี่สิบสาม เราให้เก้าโมงแค่รอบเดียว ให้ห้าคิวรอบเดียว เห็นไหมก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็สร้างคิวแล้ว เราก็อยากจะสร้างเท่าไหร่อะไรยังไงเรามาตั้งค่าตรงนี้ได้เลย คราวนี้มาที่หน้าบ้าน คนใช้งานก็จะเห็นแล้วนะครับ เห็นไหมครับมันจะขึ้นมาแล้ววันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ขึ้นมาแล้วคิวลำดับที่เท่าไหร่มีชื่อนามสกุลอะไรเวลาประเภทที่ จองคิวเข้ามานะครับ เห็นไหมฮะพอเราเลือกวันที่ครับวันที่ยี่สิบสอง ก็จะมีเก้าโมงกับบ่ายโมงให้เราเลือก พอเราเราพอเราเลือกยี่สิบสามก็จะมีแค่เก้าโมงอย่างเดียว โอเคนะครับเดี๋ยวผม refresh ให้ใหม่เห็นไหมครับพอเลือกยี่สิบสามเนี่ยเห็นไหมมีเก้าโมงแค่เดียว ให้เราเลือก คราวนี้ถ้าเรากดคำว่าวันเวลาว่างตรงนี้ ก็สามารถดูได้ทั้งหมดนะครับว่า รอบไหนมี คิวเท่าไหร่นะครับแล้วก็เหลือเท่าไหร่ สามารถเช็คดูได้ครับ เช็คดูได้จากตรงนี้ คราวนี้เดี๋ยวจะทำการจองเข้ามานะครับ คุณ สมชาย สมชาติอ่ะสมชาติจองคิว เบอร์โทรศัพท์ก็กรอกไปครับ เลขที่บัตรประชาชนก็ใส่เข้าไปครับ ประเภทนะครับ ขอ ขับรถยนต์ส่วนบุคคล ขอจองคิววันที่ ยี่สิบสอง ตอนบ่ายโมงนะครับ กดยืนยันการจอง เห็นไหมครับ ก็จองคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชื่อก็จะโผล่ขึ้นมาครับ คุณสมชาติจองคิว เห็นไหมครับ โชว์แค่นี้นะครับ พอไปที่วันเวลาว่างนะครับ เห็นไหมครับว่า ยี่สิบสอง ตอนบ่ายโมงเนี่ย เหลือแค่คิวเดียว เห็นไหมครับ เหลือแค่คิวเดียวนะครับ คราวนี้เราจองอีกนะครับ นายนะครับ นายช่างซ่อมบำรุงนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์แปด ห้า เลขชนครับ ใส่เข้ามา เสร็จแล้วเลือกนะครับ คราวนี้เลือกวันที่ ยี่สิบสอง อีก เลือกวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เก้าโมงนะครับ กดยืนยันการจอง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า เก้าโมงเนี่ย ก็จะเหลือแค่คิวเดียว เห็นไหมครับ เหลือแค่คิวเดียว ตรงข้างล่างนี้ครับที่โชว์ขึ้นมาเนี่ยครับ จะโชว์แค่สัปดาห์นั้นนะครับ โชว์เฉพาะสัปดาห์นั้นนะครับ สมมติว่า วันที่ ยี่สิบเก้า อย่างเงี้ย ยี่สิบเก้า ตุลาก็จะไม่โชว์นะครับ เพราะว่ามันจะโชว์เฉพาะสัปดาห์นั้นเท่านั้นนะครับ เนี่ยข้างล่างที่ขึ้นมาครับ โชว์แค่เฉพาะสัปดาห์นั้น สมมติว่าคิวหมดล่ะ นะผมจะจองเพิ่มเข้าไปนะครับ ให้ให้คิวมันหมด อ่า ในการเงินนะครับ พิมพ์ไปครับ อ่า พิมพ์ไปมั่วก่อนนะครับ จองวันที่ ยี่สิบสอง อีกนะครับ ตอน เก้าโมง ยืนยันการจอง เห็นไหมครับ ตอนนี้ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง เก้าโมงเนี่ย หมดคิวแล้ว นะครับ หมดคิวแล้ว คราวนี้เราลองกดดูครับ วันที่ ยี่สิบสอง มันจะเหลือแค่บ่ายโมง เห็นไหมครับ เก้าโมงก็จะหายไป เพราะว่าคิวมันหมดแล้ว โอเคนะครับ คราวนี้เรามาดูที่หลังบ้าน หลังบ้านก็จะเห็นครับ วันที่เท่าไหร่ เวลาอะไร คุณอะไร จองเข้ามา เบอร์โทรอะไร นะครับ ก็สามารถโทรไปจองคิว โทรยืนยันการจอง หรือว่าไม่จองแล้วก็ลบ คิวออกนะครับ เพื่อจะให้หน้าบ้านนะว่าง นะครับ ในกรณีที่มีคนยกเลิกคิวนะครับ สมมติว่าเรามาดูตรงนี้ก่อน อันนี้ผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับ ผมตั้งขึ้นมาใหม่เลย ใหม่หมดเลย ก็มีห้า สมมติว่าเอาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ เวลาบ่ายโมง มีทั้งหมด ห้า คิว คงเหลือ ห้า นะครับ ก็คือยังไม่มีใครจอง สมมติว่าผมจองเข้าไปนะครับ ในการเงินมีเยอะ เบอร์โทรศัพท์ครับ ใส่เข้าไป เลขใส่เข้าไปนะครับ จองเข้ามา เอา เอาวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตอน เก้าโมงแล้วกัน อ่ะ จองเข้ามาปึ๊บ มาดูวันเวลาว่างครับ ยี่สิบสอง นะครับ ตอนเก้าโมงวันเวลาว่างก็จะเหลือแค่สี่คิวถูกไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปที่หลังบ้าน ครับ คราวนี้มาที่หลังบ้านแล้วนะครับ ก็มาดูรอบครับ เห็นไหมครับวันที่ยี่สิบสอง เก้าโมงเหลือสี่คิว นะครับ คราวนี้ไปดูข้อมูลการจองครับ สมมติว่าเขายกเลิกจองใช่ไหมครับ ก็กดยกเลิกจอง ลบสำเร็จแล้วนะครับ คราวนี้มาดู มาดูรอบครับ เห็นไหมครับ ก็จะเหลือห้าเท่าเดิม นะครับ ไปดูที่หน้าบ้านครับ วันเวลาว่าง เห็นไหมครับ ก็จะเหลือห้าเท่าเดิม ถ้าใครสนใจระบบก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ ว่าจะให้เราเขียน ระบบอะไรอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อแล้วพูดคุย ปรึกษาฟรีนะครับ